Hello my little fish. Hello my little fish. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ Narak ASMR ขออนุญาตในการดึงพลังงานลบของคุณออกนะคะ เหมือนที่เราเคยทำกันบ่อยๆ วันนี้เราขออนุญาตเข้าไปในใจคุณ เพื่อดูว่ามีอะไรที่เราจะพอช่วยคุณได้บ้าง มีพลังงานลบอะไรที่เราพอจะดึงออกได้บ้าง เราจะช่วยคุณให้เต็มความสามารถเลยนะคะ เราอยากเห็นคุณสบายใจมากยิ่งขึ้น ถึงแม้จะนิดนึงก็ได้ โอเคนะ ทำใจสบายนะคะ ทำใจโล่งๆนะ อยู่กับปัจจุบันนะ อยู่กับปัจจุบัน อยู่กับเราก่อนนะ โอเคนะ ไม่ว่าตอนนี้ในหัวคุณจะคิดอะไรก็แล้วแต่ จะมีหนังกี่เรื่องที่กำลังฉายวนอยู่ในหัวคุณ จะมีความคิดอะไรก็แล้วแต่ อยู่กับเราก่อนนะ ฟังเสียงเราก่อนนะ โอเคไหม ใจเย็นๆนะคะ เรามาช่วยกัน และทุกอย่างมันจะดีขึ้น มันจะดีขึ้น โอเคนะ ทำใจสบายนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก มาค่ะ เดี๋ยวเราช่วยคนลงไปข้างในนะว่ามีอะไรบ้าง ดูเหมือนว่าตอนนี้คุณมีเรื่องคิดเล็กคิดน้อยเยอะเลยนะเนี่ย เราเจอหลายจุดเลย เอ๊ะเพราะอะไรนะ อาจจะเพราะว่าคุณทำอะไรหลายอย่างด้วยนะคะใช่ไหม มันมีความกังวลแบบเล็กๆน้อยๆแบบเต็มไปหมดเลยอะจนมันก่อตัวกลายเป็นความเครียดอยู่นะ มาแต่เราจะค่อยๆเคลียร์มันออกนะคะ เอาความกังวลเล็กๆน้อยๆเคลียร์ออกไป เคลียร์ความกังวลเล็กๆน้อยๆออกไป จริงๆคุณมีความกังวลเยอะมากเลยนะคะเนี่ย ดูเหมือนว่า ความกังวลเล็กน้อยเหล่านี้มันจะมีรากที่ฝังแน่นอยู่นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราช่วยดึงมันออกให้นะ มา ความกังวลต่างๆ ดึงออกไป ความกังวลต่างๆตรงนี้ด้วย ดีดออกไปเลย ดีดออกไป ดีดออกไป เอาความเครียดต่างๆ ดีดออกไป ดีดออกไป ดีดออกไปเลย ดีดออกไปเลย ตอนนี้เรารู้สึกว่า คุณมีความเศร้าใจอยู่ด้วยอะ มีใครทำอะไรได้ทำให้คุณรู้สึกแย่ใช่ไหมคะ เพราะว่าความเศร้าใจของคุณตรงนี้มันใหญ่มากเลย มันใหญ่มากเลยค่ะ ให้เราค่อยๆดึงออกให้นะ เศร้าใช่ไหม เราค่อยๆเกลี่ยออกเลยนะ เราค่อยๆกวาดเอาความเศร้าของคุณออกไป ดูเหมือนว่ามันมีหลายเรื่องเลยอะ ทำไมล่ะคะ ช่วงนี้คุณรับอารมณ์เศร้าเยอะไปหรือเปล่า หรือว่ามีใครทำให้คุณไม่สบายใจใช่ไหม เขาอาจจะเป็นคนรอบตัวคุณแน่ๆเลยอะใช่ไหมอะ ดูเหมือนว่าคุณจะรู้สึกแย่มากเลยจากสิ่งที่เขาพูด หรือว่าสิ่งที่เขากระทำใช่ไหมคะ เพราะว่าคุณดูเศร้ามากเลยนะตรงนี้นะ มาค่ะ แต่เราจะดึงความเศร้าตรงนี้ออกไปอีกด้วยนะ เอาความเศร้าออกไป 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 บางทีก็รู้สึกเหมือนว่าคุณเป็นผู้ถูกกระทำโดยตลอดเลยใช่ไหมคะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกเศร้าแล้วก็ผิดหวังด้วย ทำไงดีนะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะหยิกมันออกเลยนะ ความเศร้าและความผิดหวังเอาออกไป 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 ชุบชุบชุบตัดความเศร้าและความผิดหวังออกไปก่อนนะ ชุบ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  ชุบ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  ชุบชุบชุบ ความเศร้าตรงนี้ออกไปด้วย ชุบชุบชุบ ความเศร้าจากคนรอบตัวพูดไม่ดีกับเราเอาออกไปชุบชุบชุบ ความเศร้าจากคนรอบตัวพูดไม่ดีกับเราเอาออกไปชุบชุบชุบ ความเศร้าจากคนรอบตัวที่พูดไม่ดีกับเราเอาออกไปชุบชุบชุบ ความเศร้าที่เกิดจากการหักหลัง ของคนรอบตัวชุบตัดออกไปเลยชุบชุบชุบ ความเศร้าที่เกิดจากการหักหลังของคนรอบตัวชุบชุบชุบตัดออกไป ความเศร้าออกไปชุบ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  ความเศร้า ตรงนี้ก็เอาออกไปด้วย ชุบความผิดหวังจากคนรอบข้าง เอาออกไปชุบ ความผิดหวังจากคนรอบข้าง ชุบ ความผิดหวังจากคนรอบข้างชุบชุบชุบตัดออกไป ความผิดหวังจากคนที่รักเอาออกไป ความรู้สึกเศร้าจากคนที่รักเอาออกไป ความรู้สึกเศร้าจากคนที่รักเอาออกไป ความผิดหวังจากสิ่งที่คนอื่นทำกับเราเอาออกไป ดูเหมือนว่าตอนนี้นะคะ ความเศร้าของคุณเริ่มหายออกไปนิดนึงแล้วนะ ดีใจด้วยนะคะ ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะ เรารู้แหละว่ามันหนักกับคุณมากเลย เราเข้าใจดีเลยค่ะ ยิ่งพอเกิดจากความเศร้าที่มันมาจากคนที่เรารัก หรือคนรอบตัวของเรา เรารู้เลยค่ะว่ามันเจ็บปวดมากแค่ไหน เราเข้าใจคุณนะ เราเข้าใจคุณนะ เราเข้าใจคุณจริงๆ เรารู้ว่ามันหนักแค่ไหน เรารู้ว่ามันทรมานมาก แต่สุดท้ายแล้ว คนที่จะอยู่กับคุณไปตลอดชีวิต คือตัวคุณเองนะคะ ตัวคุณเองนะ ตัวคุณเองนะ วางความเศร้าตรงนั้นลงก่อนนะ วางความเศร้าลง เอามันออกไป ดึงมันออกไป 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 แล้วกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง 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 กลับมาโฟกัสที่ตัวเองก่อนนะ โอเคไหม จิตใจคุณตอนนี้ ต้องการการสนใจจากคุณ เพียงคนเดียว โอเคไหม ใครที่เขาทำไม่ดีกับเรา ปล่อยเขาไปค่ะ เรื่องของเขา เราอย่าเก็บมีดตรงนั้นมาแทงเรามากขึ้นเลย เขาโยนมีดใส่เรา ก็ปัดทิ้งไป ปัดทิ้งไป ปัดทิ้งไปเลย ถ้ามันแทงเรา ก็ดึงมันออกไป ดึงมันออกไป ดึงมีดเล่มนั้นออกไป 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 มีมีดหลายเล่มเลยใช่ไหม ดึงมันออกไปเลย โยนมันทิ้งไปเลย โยนมันทิ้งไปเลย มีดเหล่านั้นจะไม่ทำร้ายเราแล้ว โยนมีดเหล่านั้นทิ้งไป โยนมันทิ้งไป ไม่ต้องโยนกลับไปหาเขานะ ไม่ต้องโยนกลับไปหาเขา แค่โยนมันทิ้งไปเลย ไม่มีใครสมควรได้รับสิ่งเหล่านี้หรอก ถูกไหม เราก็คงไม่ทำในสิ่งที่เขาทำเรา ปล่อยเขาไปค่ะ เราแค่ดึงหน้าที่ของเราขึ้นมา ด โดยการดึงมีดตรงนี้ออกไป ดึงมีดนี้ออกไป ดึงคำพูดแย่ๆออกไป ดึงคำพูดแย่ๆออกไป ดึงความรู้สึกร้ายๆออกไป ดึงความรู้สึกร้ายๆออกไป ดึงมันออกไปเลย ดึงมันออกไปเลย ดึงมันออกให้หมดเลยนะ ดึงมันออกให้หมด ดึงมันออกให้หมดเลยค่ะ ดึงมันออกเลยนะ โอเคไหม ใครจะทำอะไรเรื่องของเขา ใครจะพูดอะไรเรื่องของเขา เรื่องของเขาเลย โอเคไหม ดูแลใจตัวเองดีๆนะ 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 เป็นห่วงตัวของคุณ เป็นห่วงตัวของคุณให้มากที่สุดนะ โอเคไหม คุณไม่ต้องเป็นฮีโร่ตลอดเวลาก็ได้ คุณไม่ต้องเก่งตลอดเวลาก็ได้ โอเคไหมคะ โดยเฉพาะการเผชิญหน้ากับสิ่งที่มันอันตรายต่อจิตใจและร่างกายคุณ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นฮีโร่ตลอดเวลาก็ได้ โอเคไหมคะ มันดีแล้วค่ะที่คุณอยากทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น แต่ท้ายที่สุดแล้ว ทุกคนเขาก็มีทางของเขาเองทั้งนั้นแหละ ถูกไหม เพราะฉะนั้น หน้าที่ของเราก็คือเดินในชีวิตของเราให้ดีที่สุด ใครจะพูดอะไรก็ปล่อยเขาไปค่ะ ปล่อยเขาไปนะ ปล่อยเขาไปเลย Let go let go let go ปล่อยเขาไปนะ ปล่อยเขาไป วางเขาลงไปเลย วางเขาลงไป ความกังวลต่างๆที่เกี่ยวกับเขาเอาลงไปก่อน วางเขาลงไปเลย มันไม่ใช่เรื่องของเรา มันไม่ใช่เรื่องของเรา สิ่งที่เขาพูดมาก็ไม่ใช่เรื่องของเรา มันเป็นสิ่งที่ออกมาจากปากเขา มันก็เรื่องของเขา วางมันลงไปก่อน ความกังวลตรงนี้เอาลงไปก่อน มันไม่ใช่เรื่องของเรา ปล่อยวางนะ ปลดปล่อยนะ ปล่อยไปก่อนนะ คุณหนักมากแล้ว ปล่อยนะ ปล่อยนะ ปล่อยวางลง ปล่อยมันลงเลย จะเศร้าแค่ไหน จะทุกข์แค่ไหน ตัวคุณเองต้องเผชิญมันทั้งหมดเลย สงสารตัวเองนะ สงสารตัวเองนะ กลับมารักตัวเองนะคะ กลับมาเข้มแข็งนะ ไม่ต้องเพื่อคนอื่นเลย เพื่อตัวคุณ เพื่อตัวคุณ ถ้ามันยังมีความคิดลบๆตรงนี้อยู่ ให้เราช่วยออกให้ด้วยนะ ชุบ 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 เราว่าตอนนี้ มันเบาขึ้นอีกนิดนึงแล้วใช่ไหมคะ เราดีใจมากเลย ที่เราได้มีส่วนช่วย ให้คนรู้สึกเบาขึ้นนิดนึง ให้คนรู้สึกเบาขึ้นนิดนึง สบายใจขึ้นนิดนึง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะ ขอบคุณจริงๆ ที่คอยติดตาม คอยดูวิดีโอของเรา กดไลค์ กดแชร์ หรือว่าบอกต่อกับเพื่อน และก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ทำให้เรามีพื้นที่ในการส่งต่อพลังบวก และก็ขอบคุณ ที่คุณคอยส่งต่อพลังบวกให้กับเรา จริงๆนะ มันทำให้เรามีแรง อยากจะผ่านแต่ละวันไปได้ด้วยการทำวิดีโอเหล่านี้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะ โอเคนะ วันนี้เราว่า คุณเริ่มเบาสบายมากขึ้นแล้ว เราจะปล่อยคุณไปพักผ่อนนะ โอเคไหม รักตัวเองเยอะๆนะ คุณไม่ได้กำลังเห็นแก่ตัว คุณแค่กำลังเลือก ในสิ่งที่ปลอดภัยกับคุณ โอเคไหม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆนะ ฝันดีนะ โอเคไหม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ โอเคไหมคะ ดีใจเสมอเลยที่ได้เจอคุณ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ